สวัสดียามเย็นด้วยจ้าพี่น้องทั้งหลาย วันนี้น้องเจี๊ยบจะพามาชมพืชผักสวนครัวนะคะ มาดูต้นไผ่ ต้นผักเพียวนะคะ น้องนิ้งกำลังปักปักชำอยู่นะคะ ทุกคน สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่นะคะกำลังงามเลยเนาะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนผักแพรวผักไผ่ วันนี้เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะต้นเล็กๆ น้องนิ้งกำลังเพาะชำนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้เป็นต้นอะไรนะแม่ลืมแล้ว
ต้อยติ่ง
ต้อยติ่งเออ ต้นต้อยติ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องนิ้งกำลังปักชำกันอยู่นะคะ อันนี้ผักหอม อันนี้ก็ต้นต้อยติ่งเหมือนกันเนาะลูก
ต้อยติ่งต้นใหญ่ต้นแรกต้นต้นแม่พันธุ์
เออ <laughs>
<chuckles>
อันนี้แม่พันธุ์ใช่ไหม <laughs> แม่พันธุ์
ใช่แม่พันธุ์เลย
มาดูต้นแตงล้านนะคะ ต้นแตงล้าน อ้าว เพชรสังฆาตทำไมไม่ขึ้นไปล่ะลูก เออ ไม่ได้มัดเนาะ
น้องไม่ชอบ
เออ เออเลย
น้องชอบแบบซุ้ม
<laughs> อ้าว อันนี้แฟงใช่ไหมลูก ต้นแฟงใช่ไหมอันนี้
ๆ ใช่ฟักแฟง้
โอ เป็นแบบนี้นะคะ รูปเหมือนในรูปเขาเลยนะ ต้นแฟงต้นฟัก อันนี้แตงล้านอุ้ยทำไมแตงล้านงามงามเนาะ
เยอะมากด้วย เดี๋ยวต้องแยกแล้วล่ะ
เออ ทุกคนเห็นไหมคะ
<chuckles>
สวยมากเลยค่ะ แตงล้านนะคะ สวยงามไหมคะทุกคนแตงล้าน อืม ออกเยอะมากเลยนะคะ แตงล้าน เออทำไมมันออกเยอะจังเลยเนาะ มาดูพริกกันนะคะ วันนี้น้องเจี๊ยบก็ได้เตรียม อ่า เตรียมที่ไว้ปลูกพริกกันอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะคะ ตอนปลูกพริกเนาะ ตอนนี้ชมอยู่ในตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกที่น้องนิ้งลงไว้แล้วนะคะ ว้ายเบี้ยกำลังใหญ่ นี่นะคะกำลังกำลังฟื้นเลยเนาะกำลังกำลังสดใสเลยนะคะกำลังติดเลยนะคะ ทุกคน เออ เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะคะ ทุกคน อันนี้มะแว้งออกลูกเยอะเลยนะคะ มะแว้งออกลูกเยอะนู่นอยู่ตรงนู้น <laughs> ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> มะแว้งเห็นไหม
ไปดูตัวที่ร้อน
เออ ทุกคนมะแว้งออกเยอะเลยนะคะ
เยอะ
นี่นะคะใครอยากกิน
ต้องตัดแต่งกิ่งแล้ว
ใครอยากกินมะแว้งก็มาเก็บกินได้เด้อนะคะ ที่บ้านน้องเจี๊ยบนะคะ ไม่หวงนะคะ ไม่หวง โอ้ยมาก่อลูกเล็กนิดเดียว <laughs> สุกแล้วพี่น้อง สุกเรียบร้อยนะคะ เนาะวันนี้น้องเจี๊ยบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาเลาะชมสวนเนาะ อันนี้บ้านใครมีมั่งเนาะมะเขือมะเขือขืนบ้านเราเนาะมะเขือหนามนะคะมะเขือขืนมะเขือหนามน้องเจี๊ยบชอบกินนะคะกับป่นอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคน มะเขือเขามีหนามนะคะ ตามนี้เนาะ ตามลำต้นเขาจะเป็นหนามนะคะ แต่ว่าโอ้โหกินอร่อยมากเลยค่ะกำลังขึ้นเยอะเลยนะคะ ทุกคน นี่ลูกกำลังลูกกำลังโตเลย ออกเยอะเลยค่ะ ออกเยอะมากเลยนะคะกำลังออก ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ นี่มีอีกต้นหนึ่งนะคะมะเขือหนาม เนาะกำลังออกเยอะเลยนะคะนี่ออกลูก คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับน้องเจี๊ยบกาแคนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะคะ